สวัสดีครับ สวัสดีฮะผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับเก้าไม้มงคลกาฝากของที่เธอสิทธิ์นะครับเช้านี้เราก็เพิ่งได้มานะฮะนี่สดๆอยู่เลยนะครับเนี่ย สดๆอยู่เลยนะฮะเนี่ย เถาวัลย์ผูกนะครับมัดจิตมัดใจโชคลาภเมตตาค้าขายนะครับนี่ ชัดเจน นะครับของผมอ่ะไม่ต้องห่วงของจิรโรจน์นะครับ รับประกันทุกชิ้น นะครับ นี่ นะครับท่านที่เห็นสนใจก็ เพิ่มเพื่อนได้หรือข้อความนะครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับ หรือถ้าเห็นใน YouTube ก็ 0619185753 นะครับเบอร์โทรผมนี่ใส่ใน ID Line ได้หรือโทรสายตรงก็ได้นะครับผมนี่ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปเราก็ยังมีของอาจารย์นองนะครับผม ส่วนดอกเล็กนะครับ ดอกเล็ก ก็เหลือดอกนี้ดอกเดียวนะครับผมตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองนะฮะ นะครับแล้วก็เนี่ยดอกใหญ่ก็อยู่ในถุงนะครับ นะฮะนี่อันนี้เพิ่งได้มาเลยอันนี้เจาะจงอันนี้ก่อนนะครับเนี่ย ดูรอยมัดนะครับเนี่ย นะฮะเคยสอนดูแล้วหลายครั้งแล้วนะครับผมเนี่ย ดู นะครับ เถาวัลย์ผูกนะครับ <coughs> มีพุทธคุณในตัวนะครับเป็นความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่บรรพบุรุษเราที่มีมานานนะครับผม ดูได้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ สดๆนะครับสดๆบอกได้เลยว่าสดๆนะครับเพิ่งได้มาเลยนะฮะเช้านี้นะครับ นะฮะท่านไหนชอบสนใจก็ทักได้นะครับก็กี้มีลูกค้าก็สนใจอยู่นะครับก้อนนั้นนะฮะที่ผูก แน่นๆตึบๆนะครับลูกค้าก็สนใจอยู่ เพิ่งต่อไปเมื่อสักครู่นะฮะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับผม เห็นสนใจก็ทักได้นะครับนี่ สดๆเพิ่งได้มาเลยนะฮะรับรองเนี่ย ให้เห็นชัดๆเลยดู นะครับ ผูกนะครับเถาวัลย์ผูกนะฮะเนี่ย ดูนะครับ ดูได้เลยนะครับ โอเค2 นาทีกว่าแล้วนะครับขอไม่ต้องถ่ายยาวมากนะฮะ เพราะว่าของชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมรวมถึงกลุ่มและเพจเก้าไม้มงคลกาฝากของที่โทนสิทธิ์ขอขอบคุณมากเลยครับ ชิ้นล่าสุดใครชอบก็ทักครับนานๆจะได้มาทีนะฮะจังหวะที่เราได้ก็ได้จังหวะไม่ได้เราก็หาไม่ได้นะครับเพราะไม่ใช่ของหาง่ายๆนะฮะของแบบนี้นะครับ และแข็งนะครับแข็งผมบอกได้เลยว่าแข็งนะครับ ถ้าเป็นอ่อนๆน่ะคุณอย่าไปเอานะครับ ไม่รู้ว่าผูกเองหรือเปล่านะฮะ ของแท้ต้องแข็งๆครับ แล้วดูรอยนะฮะ ดูรอยการผูกการมัดเห็นไหมเขาจะบุ๋มลงไป เห็นไหมฮะดูตรงนี้เห็นไหม เขาจะบุ๋มลงไปเห็นไหม ดูเอานะครับโอเคขอบคุณมากครับ